สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ เราก็จะเจอกันทุกวันเวลา 18:30 น.เรามีนัดกันนะครับ ก็จะมารีวิวรถมือสองให้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นของ Nissan NV นะนี่นะครับเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะ ก็คันนี้เอามาดูตรงนี้เลยดีกว่านะว่าคันนี้นะครับ เป็นวันจดทะเบียนนะครับ ก็วันที่ 30 สิงหา 2538 นะครับนี่นะ เครื่อง1,600นะคันนี้สีน้ำเงินนะครับ ป้ายบย9905นะ ไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ครับก็เป็น Nissan NV นะ เป็นรถเก่งเป็นรถกระบะนะครับ สีน้ำเงินนะสีก็ใช้ได้นะ เป็นบางชิ้นนะเพราะว่ารถอายุเยอะแล้วนะครับ นะ ป้ายทะเบียนก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบย9950นะครับ เห็นติดเครื่องอยู่นะเครื่องเงียบมากนะ ทวินแคมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานเป็นแบบราคาถูกอยู่นะ ภาษี66นะนี่นะครับภาษีนะครับ กระจกดีนะกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะกระจกดีเลยแหละ เห็นข้างในเลย เอาแต่สีฝั่งประตูนี้น่าจะ ไม่สวยนะตรงนี้หน่อยหนึ่งนะทีนี้คือจะชี้ให้เห็นเลยนะครับนะ นอกนั้นก็โอเคนะครับ นะข้างในก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวกระบะนะกระบะไม่ผุนะ กระบะไม่ผุนะครับเนี่ย อันนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นเนี่ยนะ นี่ครับ ใช้ได้เลย ติดเครื่องอยู่นะแต่ว่าเงียบมากนะ โอ้คันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้น ภายนอกก็จะประมาณนี้ประตูก็จะไม่ค่อยสวยนะสองข้างเลยนะ ข้างนู้นก็ข้างนี้ก็จะมีเนี่ยครับชี้ให้เห็นเลยชี้ให้เห็นเลย ครับ แผงคอนโซลนะ กระจกก็เป็นกระจกมือหมุนใช้งานได้นะครับ ครับภายในนะ เบาะ ตามสภาพนะครับ แต่ก็ไม่ผุนะข้างหลังนี่ไม่ผุนะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 217,597 นะครับ เกียร์ธรรมดานะคันนี้ ครับเดี๋ยวลองปิดประตูหน่อย โอเค ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กัน ไมล์ขึ้นนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ อัตราการเร่งดีนะครับคันนี้ พวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวานะ เร่งแซงนี่ปูดปูดเลย ใครอยากจะมาทดลองขับขี่ดูก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ วิ่งปกตินะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะบ้านหนองบัวแก้วนะครับ อันนี้ผมก็มาทดลองที่ถนน กุดช้างนะครับ ไม่มีปัญหา อัตราการเร่งดีครับ เบรกดีนะ นี่ครับ มา นี่ครับสามแยกบ้านกุดช้างนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะ การขับขี่ไม่มีปัญหาละ ครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ โอเคก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะแดดร้อนมากเลย ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ